ฝาสูบหรืออะไหล่เครื่องยนต์เก่าๆนะครับ ที่ นี่นะครับเนี่ย สภาพขี้เกลือขึ้นขี้กากขึ้นขี้ดินเยอะอย่างนี้นะครับเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ไป ยิงทรายนะครับ เพราะว่าบางทียิงทรายก็งานออกมาแล้วมันดูแบบไม่เป็นธรรมชาติ หรือบางที่ก็ยิงไม่สวย นอกจากว่ายิงทรายน้ำนะครับ ถึงจะสวย แต่บางทีก็ราคาสูงแล้วถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดก็จะ ทำยากนะครับ หาที่ยิงทรายหรือส่งมาทำก็ยากนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาดูแนวทางนะครับ มาแนวทางให้ดูนะครับ นี่นะครับ ฝั่งเนี้ยนะครับ ที่ผม เนี่ยเห็นไหมครับ ผมทำความสะอาดไปบ้างแล้วนะครับ ก็เริ่มออกบ้างแล้วนะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ มันไม่รวดเร็วเหมือน การยิงทรายนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากยิงก็หาที่ยิงแล้วก็ส่งไปได้ แต่ท่านใดที่มีเวลาแล้วอยากจะ ทำเองนะครับ ก็ลองดูวิธีนี้นะครับว่าผมมีอุปกรณ์อะไรในการทำที่ทำให้ มัน หลุดออกมาได้นะครับ นี่ก็เป็นคราบขี้เกลือหรือขี้ดินที่เกาะติดอยู่นะครับ ผมก็จะ ใช้ เป็นพวก ไส้ในของพวกสายคลัตช์เก่าๆนะครับ ที่มันขาดเราจะเก็บไว้นะครับ แล้วเราก็อาจจะเอามาทำเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเอามาผมจะใส่ท่ออลูมิเนียม แล้วก็ เอามายัดๆแล้วก็ตี แล้วก็เราก็จะสามารถเข้าไปขูดอย่างนี้ได้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นการ ทำความสะอาดได้ไปในตัว เราจะใช้แปรงลวด บางทีแปรงลวดอ่ะ มันจะได้แต่ผิวข้างนอกนะครับ ถ้าเกิดว่า เป็น ล้อแปรงลวดอย่างเงี้ย มันก็จะได้แต่ผิวข้างนอก ด้านในมันไม่ได้นะครับ แล้วด้านในนะครับ ก็จะใช้แบบนี้นะครับ เนี่ย มันจะแหย่เข้าไปได้นะครับ เอามาพันหรือต่อด้ามแบบไหนก็ได้นะครับ เนี่ย แล้วแหย่เข้าไปแบบนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเรามีเวลานะครับ เนี่ย มันก็จะ ทำให้มัน ขาวสะอาดได้นะครับ นี่ หรือว่าจะ ใช้ แบบนี้ก็ได้นะครับ แปรงลวดนี้ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่กว้างๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยก็ถูไปนะครับ มันก็ออกได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะออกขนาดไหนนะครับ ข้างนี้ก็ออกไปพอสมควรแล้ว แต่เดี๋ยวค่อยๆมาเก็บงานอีก เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ไปเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะออกเยอะไหมนะครับ ถ้าไม่อยากเปลืองแรงใช้ถูอย่างที่ผมทำอย่างนี้นะครับมันก็อาจจะเหนื่อยแต่เอาไว้ซอกลึกๆเราก็ทำได้แล้วก็หันมาใช้ แปรงลวดที่ใส่กับสว่านได้นะครับเราก็สามารถแหย่เข้าไปนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดเข้าไปได้นะครับ มันก็จะรวดเร็วกว่าที่ใช้มือนะครับแล้วมันก็เข้าตาม ซอกตามซอยได้ดีนะครับ หรือถ้าหาหัวที่ตัวนี้มันเล็กกว่านี้ได้มันก็จะดีนะครับมันก็จะเข้าไป ได้ซอกซอนนะครับหรือลองเดี๋ยวลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ ก็ใช้ลวดสลิงนะครับมาใส่กับปลายสว่านนะครับมันก็จะแหย่เข้าไปได้ลึกกว่านะครับเนี่ย นะครับ มันก็จะ ซอกซอนได้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมทำปอกรัดให้มันดีๆดีกว่านะครับอย่างนี้มัน หลุดนะครับ ผมจะเอาแผ่นสังกะสีมาหุ้มสลิงไว้นะครับเพื่อที่เวลา สว่านมันบีบนะครับ สลิงมันจะได้ไม่ปิ้นหลุดเหมือนเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ โอเค ผมก็ ทำความสะอาด เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สภาพก็ใกล้เคียงนะครับ สะอาดรอยขี้เกลืออะไรก็ออกหมดแล้วนะครับ มันก็สวยอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ อาจจะไม่เนียนใสกิ๊บเหมือน ที่ไปยิงทรายมานะครับ แต่ถ้ายิงทรายก็เน้นยิงทรายน้ำดีกว่า แต่ก็จะแพงนะครับ ถ้าผลงานออกมาสวยนะครับ แต่อย่างนี้ก็ออกจะดูแบบว่าเดิมๆดีกว่านะครับ ดูแบบออกแนว คลาสสิกหรือแนวเดิมๆ ถ้าเป็นยิงทรายก็จะมองรู้ว่ายิงทรายถ้าเป็นยิงทรายแห้งนะครับ แต่ถ้ายิงทรายน้ำงานก็จะออกมาเหมือนของใหม่เลยนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนชอบแนวดิบๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยก็ใช้งานได้นะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็มีแปรงลวด แล้วก็มี แปรงลวดแบบติดสว่านอย่างนี้ แล้วก็แบบนี้ และอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมใช้ก็คือผมก็ใช้ สายเบรกสายคลัตช์นี่นะครับ มา พันกันเอาท่อร้อยแล้วก็มาใส่กับสว่านก็ปั่นตามซอกนี่นะครับ ก็โอเคนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางแก่เพื่อนๆนะครับ ที่ไม่สามารถไปยิงทรายได้ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ก็ใช้งานได้สภาพใหม่ใกล้เคียงเหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ